ว่าไงปลาน ดูอะไรลูก เอ๊ะโตมาแล้วดั้งหายไปไหนนะดั้งวลันหายไปไหนนะ
นี่
วันนี้ให้พ่อถ่ายรูปให้หน่อยลูก เพิ่งเอากล้องใหญ่มาใช้นะลูก ดูสิ อู้ไปไหนไปไหนไปไหน
นี่
โอ้ อ้าวปิดผ้าม่านแล้วพ่อไม่เห็นเลย ไหนสิ ใครนะ ใครนะแอบอยู่หลังผ้าม่าน เดินมาหาพ่อสิ เดินมาหาพ่อสิครับ เย้